สีขาวแทงเบี้ยขึ้นไป สีแดงกิน สีขาวกินลอยเบี้ย สีแดงขยับม้าจับเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยไปผูก สีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้โคน สีแดงจึงเดินเบี้ยริม สีขาวเดินสกัด สีขาวดันโคนเข้าไป ฝั่งสีแดงเดินม้าไปอีกฝั่ง สีขาวขยับเรือมาถามต่อ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดบัง สีขาวโยนม้าเข้าแลก ฝั่งสีแดงเอาเรือผูกม้า ม้าขาวตัดสินใจกิน สีแดงใช้เรือกินม้า สีขาวไม่ถอยครับ เดินเม็ดผูกโคน สีแดงจึงเอาเม็ดกินโคน สีขาวใช้เรือ กินเรือ สีแดงถอยโคนกิน สีขาวใช้เม็ดกินเม็ด สีแดงครับ กินม้า สีขาวใช้ขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับเบี้ย สีขาวตัดสินใจกินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเดินเรือกลับไปผูก สีขาวทิ่มเบี้ยผูกเบี้ยหงายไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเอาเบี้ยหงายหนี สีแดงเอาโคนไปกัน สีขาวจึงไล่เรือ สีขาวครับไม่เดินขุนแล้วครับ เปลี่ยนเป็นเดินเรือ สีแดงตีรุก สีขาวเดินขุน สีแดงกินแลก สีขาวถอยเม็ดกลับมา แต่ไม่ทันการสีแดงได้กินเบี้ยตัวหลัง สีขาวจึงเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวยังคงเดินย้ำเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงจึงเดินขุน สีขาวเอาเม็ดเข้ามารวมกลุ่มได้สำเร็จ ฝั่งสีแดงจึงเดินกลับไปหาเบี้ย สีแดงครับเดินเบี้ยเข้ามา สีขาวเอาเบี้ยหงายตาม สีแดงหงาย สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเม็ด สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเอาขุนเข้า สีขาวขยับเบี้ยหงาย สีแดงเดินเบี้ยอีกตัว สีขาวเดินเม็ด สีแดงเอาเบี้ยหงายมาช่วย สีขาวเอาเม็ดเข้าผูก สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับเม็ด สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงทิ่มรุก สีขาวหลบ สีแดงเดินโคน สีขาวเดินเม็ด สีแดงปิดเกม รุกจน